เลยถ้ายกเลิกมาตรานี้ไปแล้วคุณเจสันยังถามว่าสมมติว่าปิยบุตรธนาธรสมศักดิ์ประวินหรือใครก็ตามเอาเรื่องไปยื่นสมมติเอาเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งอะ
ครับ
ไปฟ้องต่อศาล ด้วยความเท็จใดๆก็ตามทั้งแพ่งและอาญาในกระบวนการสู้คดีท่านต้องมาประทับในข้อจำเลยมันหมิ่นพระเกียรติไหมอย่างที่ทราบการต่อสู้คดีมาใช้เวลานานท่านจะกลายเป็นเป้าโจมตีมากกว่าที่จะพิสูจน์ความจริงและ step ต่อไปใครมีตังได้ทุนต่างชาติหวังทำลายชาติก็แต่งทนายฟ้องท่านทุกวันติดๆกันเหมือนทัวร์ลงในโซเชียลมีเดียนึกออกไหมว่านี่ล้มหรือไม่ล้มนะคะเขาบอกว่ายอมรับกันเถอะ การชุมนุมเนี่ยถ้าจะล้มเจ้าก็บอกว่าล้มเจ้าอย่าใช้วาทกรรมหลอกเด็กให้มาทำจัดแสดงอะไรไปวันๆน่ะนะคะ
ครับ
ข้อที่2เรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา 112 ให้ประชาชนใช้เสรีภาพแสดงความเห็นต่อสถาบันกษัตริย์ได้นิรโทษกรรมผู้ถูกดำเนินคดีเพราะวิจารณ์สถาบันกษัตริย์ทุกคนคุณเจสันยางบอกว่าข้อนี้เนี่ยล้มเจ้านะหนักกว่าข้อแรกคือไม่ลงทุนเลยใช้ลูกเล็กเด็กแดงโพสต์บูลลี่พระมหากษัตริย์ทัวร์ลงทุกวันทำแบบนี้ใน Facebook ใน Instagram ตามกฎหมายเนี่ยคอมเมนต์เท่ากับแสดงความคิดเห็นวางแผนให้รอบคอบทุกคอมเมนต์บูลลี่เนี่ยมันคือผิดน่ะใช่ไหมคะคนดีๆเขาไม่ทำกันข้อเรียกร้องของพวกคุณมันผิดกฎหมายมา88 ปีแล้วพวกคุณจะมาแก้ให้ถูกกฎหมายในตอนนี้ใครเขาจะไม่ต่อต้านข้อที่3ให้ยกเลิกพรบจัดระเบียบทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ปี 61 แล้วให้แบ่งทรัพย์ออกเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ภายใต้การควบคุมของคลังและทรัพย์ส่วนพระองค์ที่เป็นของส่วนกษัตริย์ชัดเจนข้อนี้เนี่ยล้มเจ้าอธิบายง่ายๆเลยคือคุณพยายามจะไปยึดทรัพย์ของท่าน ไม่ต้องอ้างกฎหมายใดๆเจตนามีอยู่แล้วไประรานทรัพย์สินของพระองค์ซึ่งมีมายาวนาน
ครับ
นะคะข้อที่4ปรับลดงบประมาณแผ่นดินจัดสรรให้กับกษัตริย์ให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจข้อนี้เนี่ยท่านมีภารกิจโครงการช่วยเหลือประชาชนมากมายถ้าไปลดเงินท่านลดโครงการคนตกงานข้อที่5ยกเลิกส่วนราชการในพระองค์คือส่วนราชการในพระองค์เนี่ยมีหน่วยรักษาความปลอดภัยคือถ้าและองคมนตรีถ้าหากว่าคุณไปมองที่ผู้นำในต่างประเทศสิเขามีงบประมาณในการที่จะดูแลอารักขา VIP
ครับ
ซึ่งเป็นงบที่มหาศาลแล้วเนี่ย พระเจ้าแผ่นดินจะไม่มีบ้างเลยเชียวหรือ
อืม
คณะองคมนตรีเนี่ยถ้าไม่มีเลยก็คือเท่ากับตัดแขนตัดขาท่าน
ครับ
นะคะข้อที่6ให้ยกเลิกการบริจาคเลยรับบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศล ข้อนี้เขาบอกว่าคนเขาบริจาคเนี่ยเขาศรัทธาแล้วเงินบริจาคเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวก็แสดงให้เห็นเลยว่านำไปเป็นนำไปประกอบสาธารณกุศลอันนี้เจตนาล้มแบบสุดขั้วมากนะคะแนะนำว่าควรที่จะเลิกบริจาคให้กับพรรคการเมืองหรือเอาไปให้นักการเมืองที่มันชั่วจะดีกว่าข้อ7ยกเลิกพระราชอำนาจในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอันนี้เห็นเลยว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทั้งองค์9และองค์10ท่านวางตัวเป็นกลางมาโดยตลอดข้อ 8ยกเลิกประชาสัมพันธ์เชิดชูกษัตริย์บอกว่าคุณกำลังปิดกั้นสื่อนะ
ครับ
ถ้าหากว่าจะทำเรื่องสื่อดีๆ เช่นโครงการดีๆของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทำไม่ได้เลยใช่ไหมนะคะ แล้วก็ข้อที่ 9 ไปสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องการสังหารเข่นฆ่าราษฎร ถามว่าอันเนี้ยมีหลักฐานอะไร เป็นการใส่ร้ายพระเจ้าอยู่หัว ข้อที่ 10 ห้ามมิให้ลงพระปรมาภิไธยรับรองการรัฐประหาร อันนี้ก็ใส่ร้ายจงใจเรียกร้องความเกลียดชัง สะท้อนเจตนาชัดเจนมาก คือข้อเรียกร้องเนี่ยคุณเจสัญญางสรุปแล้วว่าข้อเรียกร้อง 10 ข้อของธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่ลุงประกาศเนี่ยเป็นข้อเรียกร้องที่มีแต่กลิ่นอายของความเครียดแค้นเกลียดชังฝังอยู่ใน